สวัสดีครับชมข่าวในพระราชสำนักวันเสาร์ที่ 14 กันยายน พุทธศักราช 2567 พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีเสด็จพระราชดำเนินไปทอดพระเนตรการแสดงบัลเล่ต์เรื่องสวอนเล็ก เฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเนื่องในโอกาสพระราชพิธีมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา 6 รอบ 28 กรกฎาคม 2567 วันนี้เวลา 19:30 น.พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีเสด็จพระราชดำเนินไปยังหอประชุมใหญ่ศูนย์วัฒนธรรมแห่งประเทศไทยเขตห้วยขวางกรุงเทพมหานครเพื่อทอดพระเนตรการแสดงบัลเล่ต์เรื่องสวอนเล็กเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเนื่องในโอกาสพระราชพิธีมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา 6 รอบ 28 กรกฎาคม 2567 เป็นการแสดงเปิดงานมหกรรมศิลปะการแสดงและดนตรีนานาชาติกรุงเทพครั้งที่ 26 ในการนี้ทอดพระเนตรการแสดงบัลเล่ต์ชุดพิเศษประกอบเพลงพระราชนิพนธ์สายฝนและการแสดงบัลเล่ต์เรื่องสวอนเล็กโดยคณะบอลชอยบัลเล่ต์จากสหพันธรัฐรัสเซีย คณะบัลเล่ต์ที่เก่าแก่และมีชื่อเสียงที่สุดในโลกก่อตั้งขึ้นเมื่อปี 2319 ณ กรุงมอสโกและจัดการแสดงบัลเล่ต์เรื่องสวอนเล็กเมื่อปี 2420 เป็นการประพันธ์ดนตรีของคีตกวีระดับตำนานปิออต อิลิส ไซคอฟสกี้และเป็นบัลเล่ต์เรื่องที่ได้รับความนิยมสูงสุด นับเป็นการจัดการแสดงครั้งแรกในประเทศไทยโดยได้รับการสนับสนุนจากประธานาธิบดีแห่งสหพันธรัฐรัสเซียที่เห็นความสำคัญของการเพิ่มพูนความสัมพันธ์และความร่วมมือระหว่างประเทศไทยและสหพันธรัฐรัสเซียทางด้านของศิลปวัฒนธรรมที่มีมาอย่างยาวนาน สำหรับงานมหกรรมศิลปะการแสดงและดนตรีนานาชาติกรุงเทพเริ่มจัดครั้งแรกเมื่อปี 2542 เพื่อเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรในโอกาสพระราชพิธีมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา 6 รอบ 5 ธันวาคม 2542 โดยได้สร้างชื่อเสียงให้กรุงเทพมหานครเป็นศูนย์กลางการแสดงศิลปะวัฒนธรรมของเอเชียรวมทั้งเป็นการสร้างภาพลักษณ์ที่ดีในการท่องเที่ยวความสัมพันธ์ระหว่างประเทศเศรษฐกิจและการให้บริการทางสังคม โดยปีนี้กำหนดจัดขึ้นระหว่างวันที่ 7 กันยายนถึง 20 ตุลาคม 2567 ประกอบด้วยการแสดงบัลเล่ต์การเต้นร่วมสมัยการแสดงโอเปร่าจากสาธารณรัฐฝรั่งเศสสหพันธรัฐรัสเซียสหรัฐอเมริกาสหราชอาณาจักรสาธารณรัฐอุซเบกิสถานสาธารณรัฐอิตาลีสาธารณรัฐประชาชนจีนรัฐอิสราเอลและประเทศญี่ปุ่น หลังจบการแสดงพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้พลอากาศโทภักดีแสงชูโตผู้ช่วยราชเลขานุการในพระองค์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเชิญช่อดอกไม้มอบให้แก่วัทยากรและผู้แทนนักแสดง พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีเสด็จพระราชดำเนินไปพระราชทานเพลิงศพพลเรือเอกหม่อมเจ้าปูสารสวัสดิวัฒน์ วันนี้เวลา 17:20 น.พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีเสด็จพระราชดำเนินไปยังเมรุหลวงหน้าพระพลาอิสิริยาภรณ์วัดเทพศิรินทราวาสเขตป้อมปราบศัตรูพ่ายกรุงเทพมหานครในการพระราชทานเพลิงศพพลเรือเอกหม่อมเจ้าปูสารสวัสดิวัฒน์ซึ่งถึงชีพิตักษัยเมื่อวันที่ 6 มิถุนายน 2567 ด้วยทรงชราภาพสิริพระชนษา 94 ปี โอกาสนี้สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีโดยเสด็จในการนี้ด้วย พลเรือเอกหม่อมเจ้าปูสารสวัสดิวัฒน์เป็นพระโอรสในสมเด็จพระเจ้าบรมวงศ์เธอกรมพระสวัสดิวัฒนวิสิทธิ์ประสูติแต่หม่อมเร่สวัสดิวัฒน์ณอยุธยาเมื่อวันที่ 27 ธันวาคม 2472 เป็นพระราชนัดดาในพระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวพระสยามเทวมหามกุฏวิทยมหาราชทรงสำเร็จการศึกษาจากโรงเรียนเซนต์คาเบรียลและคณะแพทยศาสตร์บัณฑิตจากคณะแพทยศาสตร์ศิริราชพยาบาลทรงเข้ารับราชการตั้งแต่ปี 2505 โดยทรงเป็นนายแพทย์ศัลยกรรมโรงพยาบาลทหารเรือกรุงเทพกรมแพทย์ทหารเรือ รองผู้อำนวยการโรงพยาบาลสมเด็จพระปิ่นเกล้าและนายแพทย์ประจำสำนักกองบัญชาการทหารสูงสุด ปี 2534 ทรงเป็นราชองครักษ์พิเศษต่อมาทรงได้รับพระราชทานพระยศทหารพลเรือเอกเป็นกรณีพิเศษและทรงเป็นนายทหารพิเศษประจำกองบังคับการกรมทหารราบที่ 3 รักษาพระองค์กองนาวิกโยธินหน่วยบัญชาการนาวิกโยธิน ทั้งนี้ในพระราชพิธีบรมราชาภิเษกพุทธศักราช 2562 ในพระบรมมหาราชวัง ณ มณฑปพระกระยาสนานพลเรือเอกหม่อมเจ้าปูสารสวัสดิวัฒน์เฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทเป็นลำดับที่2ในการทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายน้ำอภิเษกที่พระหัตถ์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว และระหว่างที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวประทับเหนือพระที่นั่งอัฐทิศอุทุมพรราชอาสน์ณพระที่นั่งไพศาลทักษิณพลเรือเอกหม่อมเจ้าปูสารสวัสดิวัฒน์เฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทกราบบังคมทูลถวายพระพรชัยมงคลและทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายน้ำอภิเษกณทิศบุรพาหรือทิศตะวันออกเป็นทิศแรก พลเรือเอกหม่อมเจ้าปูสารสวัสดิวัฒน์ทรงสมรสกับหม่อมนวลศรีสวัสดิวัฒน์ณอยุธยาสกุลเดิมวีรบุตรมีบุตรธิดารวม2 คน พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้ส่งข้อความพระราชสารแสดงความเสียพระราชหฤทัยไปยังประธานาธิบดีแห่งสาธารณรัฐสังคมนิยมเวียดนามกรณีเกิดเหตุน้ำท่วมฉับพลันและดินถล่มจากพายุไต้ฝุ่นยางิในหลายจังหวัดทางภาคเหนือของสาธารณรัฐสังคมนิยมเวียดนามเมื่อวันที่ 7 กันยายน 2567 ข้อความพระราชสารมีดังนี้พระท่านประธานาธิบดีแห่งสาธารณรัฐสังคมนิยมเวียดนามกรุงฮานอยในยามที่ประเทศไทยเองตกอยู่ในภาวะตั้งรับเผชิญกับมหันตภัยพายุไต้ฝุ่นยางิและต้องระดมสรรพกำลังเพื่อกู้ภัยและบรรเทาทุกข์ราษฎรที่ประสบเคราะห์กรรมในพื้นที่ภาคเหนือของประเทศไทยอยู่นั้นข้าพเจ้าและพระราชินีขอร่วมแสดงน้ำใจและความเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกับบรรดาเพื่อนร่วมทุกข์ยากของเราในสาธารณรัฐสังคมนิยมเวียดนามที่ได้รับผลกระทบอย่างรุนแรงสาหัสจากพายุไต้ฝุ่นนี้ อุทกภัยและเหตุดินถล่มครั้งใหญ่ในจังหวัดต่างๆทางภาคเหนือของเวียดนามรวมถึงกรุงฮานอยนั้นความแปรปรวนในสภาพภูมิอากาศโลกมีส่วนทำให้พายุมีความรุนแรงเกินคาดโดยไม่เพียงแต่นำมาซึ่งการสูญเสียชีวิตเป็นจำนวนมากรวมทั้งมีผู้ได้รับบาดเจ็บหรือสูญหายหากยังก่อให้เกิดความเสียหายเป็นบริเวณกว้างแก่บ้านเรือนทรัพย์สินและโครงสร้างพื้นฐาน ในนามของประชาชนชาวไทยข้าพเจ้าและพระราชินีขอแสดงความเสียใจอย่างสุดซึ้งมายังท่านประธานาธิบดีประชาชนชาวเวียดนามและโดยเฉพาะอย่างยิ่งครอบครัวผู้เสียชีวิตที่ประสบความทุกข์ยากและความสูญเสียจากภัยพิบัติครั้งนี้ นอกจากความเอื้ออาทรห่วงใยที่เรามีต่อประชาชนคนไทยของเราเองแล้วเราขอส่งความอาทรห่วงใยมายังประชาชนชาวเวียดนามด้วยทั้งขอให้กำลังใจผู้ประสบภัยและครอบครัวของผู้เสียชีวิตได้มีพลังและความหวังว่าจะผ่านพ้นภัยพิบัติครั้งนี้รวมทั้งให้มีการฟื้นฟูอย่างสมบูรณ์ในเร็ววัน พระปรมาภิไธยมหาวชิราลงกรณพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว ทูลกระหม่อมหญิงอุบลรัตนราชกัญญาสิริวัฒนาพรรณวดีทรงเปิดชมรม To Be Number One และศูนย์เพื่อนใจ To Be Number One ในสถานศึกษาและทรงติดตามการดำเนินโครงการ To Be Number One ของจังหวัดนครปฐม วันนี้เวลา 20:21 น.ทูลกระหม่อมหญิงอุบลรัตนราชกัญญาสิริวัฒนาพรรณวดีเสด็จไปยังโรงเรียนรัตนโกสินทร์สมโภชบวรนิเวศศาลายาในพระสังฆราชูปถัมภ์อำเภอพุทธมณฑลจังหวัดนครปฐมทรงเปิดชมรม To Be Number One และศูนย์เพื่อนใจ To Be Number One ซึ่งโรงเรียนได้จัดตั้งชมรม To Be Number One มาประมาณ 15 ปี ดำเนินกิจกรรมเน้นความต้องการและการมีส่วนร่วมของสมาชิก โดยเข้าร่วมประกวดเยาวชนต้นแบบเก่งและดี To be number one ทุกๆปี และเข้ารอบระดับประเทศรุ่นที่ 12 สำหรับศูนย์เพื่อนใจ To be number one มีอาสาสมัครประจำศูนย์ 30 คน จัดกิจกรรมต่างๆที่นักเรียนสนใจ เช่นสอนเต้น cover dance แก้ปัญหาพัฒนา EQ กิจกรรมเด่น อาทิผลิตภัณฑ์จากบัว เนื่องจากผู้ปกครองทำนาบัวกันมาก นักเรียนจึงนำส่วนต่างๆของบัวมาประดิษฐ์เป็นของใช้ สาวน้อยส่วนน้อยในขวดแก้ว และพวงกุญแจใส่ใจกันทำจากฝาขวดพลาสติก โปสการ์ดสีน้ำ นครปฐมบ้านเรา ใช้สีธรรมชาติจากดอกต้นทรงบาดาล ต้นไม้ประจำโรงเรียน ระบายสีเป็นรูปสถานที่สำคัญของจังหวัด และวิถีชีวิตรอบตัว ประดิษฐ์เครื่องประดับนาฏศิลป์จากวัสดุเหลือใช้ เช่นกระป๋องน้ำอัดลมและกระดาษ ช่วยลดค่าใช้จ่าย และสนับสนุนกิจกรรมนาฏศิลป์ที่มีชื่อเสียงของโรงเรียน ต่อจากนั้นทรงติดตามการดำเนินโครงการ To be Number One ของจังหวัดนครปฐม ปัจจุบันเป็นจังหวัด To be Number One ระดับเงินปีที่ 1 มีสมาชิกจำนวน 149,604 คน มีชมรม To be Number One 391 ชมรม ศูนย์เพื่อนใจ To be Number One 177 แห่ง มีผลงานชมรม To be Number One ประกอบด้วย ระดับเพชรปีที่ 4 ได้แก่บริษัทเทพผดุงพรมะพร้าวจำกัด ระดับต้นแบบเงินได้แก่ศูนย์ฝึกและอบรมเด็กและเยาวชนหญิงบ้านปราณี ระดับเงินปีที่ 1 ได้แก่ ศูนย์ฝึกและอบรมเด็กและเยาวชนสิรินธร ระดับดีเด่นได้แก่ บริษัทอินโดรามาโพลีเอสเตอร์อินดัสทรีจำกัดมหาชน เรือนจำกลางนครปฐม ศูนย์ฝึกและอบรมเด็กและเยาวชนชายบ้านมุทิตา โอกาสนี้พระราชทานเข็มที่ระลึกแก่ผู้มีจิตศรัทธา บริจาคเงินสมทบมูลนิธิ To be Number One แล้วพระราชทานเงินดังกล่าวแก่เลขาธิการมูลนิธิ To be Number One จากนั้นพระราชทานกำลังใจและพระราชทานคำแนะนำแก่สมาชิก ใครติดยายกมือขึ้น จากสถานพินิจและคุ้มครองเด็กและเยาวชนจังหวัดนครปฐม ศูนย์ฝึกและอบรมเด็กและเยาวชนชายบ้านมุทิตา ศูนย์ฝึกและอบรมเด็กและเยาวชนชายบ้านอุเบกขา ศูนย์ฝึกและอบรมเด็กและเยาวชนสิรินธร รวมทั้งศูนย์ฝึกและอบรมเด็กและเยาวชนหญิงบ้านปราณี และพระราชทานคำปรึกษาแก่สมาชิก To be Number One จากโรงเรียนรัตนโกสินทร์สมโภชบวรนิเวศศาลายา ในพระสังฆราชูปถัมภ์และโรงเรียนเครือข่ายในจังหวัดนครปฐม ก่อนเสด็จกลับทรงเป็นประธานการแสดงคอนเสิร์ต To be Number One ทรงร้องเพลงเก่งและดี To be Number One ร่วมกับเยาวชนต้นแบบเก่งและดี To be Number One Idol รุ่นที่ 14 สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าสิริวัณวรีนารีรัตนราชกัญญาทรงร่วมกิจกรรมเผยแพร่องค์ความรู้เกี่ยวกับชุดไทยและผ้าไทยณกรุงปารีสสาธารณรัฐฝรั่งเศสโทรทัศน์รวมการเฉพาะกิจแห่งประเทศไทยรายงาน